เอาแบบนี้ที่
ครับครับ
ห้าทุ่มสี่สิบห้านาทีใกล้ๆจะหกทุ่มใช่ไหมล่ะ
โอ้ครับ
ก็ไปนั่งหน้าพุทธรูปบูชาพระนึกถึงพระพุทธเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้า พระอริยสงฆ์ทั้งหมด พระเทวดาพระพรหมทั้งหมดครูบาอาจารย์ผู้มีคุณทั้งหมดบูชาท่านขอลาภก็ขอให้ความซวยทั้งหมดความยากจนและความซวยจะไปกับปีเก่า
โอ้
และความร่ำรวยกับความดีโชคดีมากับปีใหม่ หลังจากนั้นก็นั่งภาวนาคาถาเงินล้านเรื่อยๆไป พอตีเป้งวันใหม่เรามาถึงมาความซวยสลายตัวไปกับปีเก่าฉันต้องการความรวยจากปีใหม่
โอ้หลวงพ่อพูดกับขวัญงั้นเหรอ
ใช่
แล้วก็ลูกๆทั้งหลายที่มานั่งไม่ใช่ขวัญนี่จะเอาไปทำได้เปล่าเนี่ย
ทุกคนเขามีฝันเนี่ย อ่าลองก้มหัวคนไหนไม่มีฝันไม่ทำไม่ได้นะ
โอ
เออ
้ โอ้นี่ตกลงคืนนี้ก็ลูกหลานก็เอาไปปฏิบัติได้เลยนะ
ใช่พวกนี้อย่าลืมมานะอย่านั่งหลับ